โอ้ยโอ้โหสวยมากโอ้โหโอ้โหสวยมาก โอ้โห สวยสวยสวยมาก
วันนี้เกิดเรื่องขึ้นแล้วครับ ฟองเข้าตาพี่ออมเล็ตครับ ดูดิ ตาฝั่งนี้บวมเลยอะ
Omelet Kids Club
สวัสดีครับ สวัสดีแม่อุครับ สวัสดีเด็กๆทุกคนครับ ผม วันนี้เล่นอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหลูกโป่งโอ้โหอุ้ยอุ้ยเยอะมาก วันนี้แม่อุก็ มี ตัวเติมแบบลูกโป่ง bubble นะครับ เก่าเก็บนานแล้วนะ เอามาให้เด็กๆเล่นกันครับ หลังจาก เด็กๆเล่นอันเล็กกันไม่สะใจแม่อุเลยเอาใหญ่มาจัดให้เด็กๆนะครับ เมื่อยไหมครับ <laughs> ขวดใหญ่มากนะครับ น่าจะได้เล่นได้นานมาก ขวดละสองร้อยบาทนะครับขวดนี้เอาเชเบตเร็วเชเบตวิ่งเร็ว โอ้โหเชเบตถือมีดาบด้วยครับ โอ้โห พี่ต้นน้ำใส่เสื้ออะไรครับเนี่ยวันนี้ เบนเทน เอาโอ้โหโอ้โหสวยมาก โอ้โหโอ้โหสวยมาก โอ้โห เยอะเลยแม่โอ้ โอ้ปิวไปนู่นเลยปิวไปนู่นเลย โอ้สุดยอดสุดยอด ตอนนี้แม่อูเริ่มหมดแรงนะครับ ในการเหวี่ยงในการเป่าดูดิลมไม่ออกแล้วอะ เอาพี่ตุนสับไปหน่อยเอาอันเล็กไปแทนโอ้นี่ครับ มนุษย์แม่กำลังแลกเปลี่ยนกันครับ โอ้อันนี้คือแม่ตุนนะครับ แม่ของต้นน้ำครับโอ้ยลอยไปนู่นแล้วข้างบนแล้ว ดู นี่ครับ คนถนัดซ้ายครับ โอ้โห ต้นน้ำวิ่งเร็ว เออ เออร้องทำไมอะฮะ เมื่อกี้ล้มไปรอบหนึ่งร้องไห้เลยครับ ชนกันครับ โอ้ไปถึงนู่นเลยอะโอ้โห โอ้โห เร็วเร็วเร็ว โอ้ เดี๋ยวพ่อเอ็มจะลองพ่อเอ็มจะลองเหวี่ยงทีนึงนะครับ อ่าแม่อุ๊ถ่ายหน่อย
ต้นเล็กสวยกว่า
อ่า มา
ต้นเล็ก ต้นเล็ก
มีจังหวะหน่อย เอาหนักกว่าเดิมอีก
โอ้คิก
แต่พี่เอ็มเคยเล่นอันเป่าแล้ว
ต้นเล็กต้นใหญ่มา
เว้ยสวยสวย
โอ้ยสวยมากเลย
เออสีสวยอันเนี้ย
สวยอ่ะ
เออนี่สีสวย เออเอาไปเลย
เออ
รับสืบทอดทายาท
สิบคะแนนเต็ม
โอ้ยสวย
สิบคะแนนเต็ม
ต้นน้ำให้คะแนนพ่อเอ็มสิบคะแนนเต็มเลยครับ
เอ๊ะป๊าป๊าได้หนึ่งร้อยคะแนนโอ้ย หนึ่งโอเคป๊าป๊าได้หนึ่งพัน โอเคหนึ่งพันคะแนนเต็ม
อ่าไปเล่นลูกโป่งออมเชเบตอย่าอมลูก
อุ้ยสีสวยมากเลยนะคะ โอ้ยสวยจังเลย โอ้ยสวยสวย
อันยาวอันใหญ่ อันใหญ่รักษาไปแล้ว อันใหญ่
ไหนรถอ่ะ
ทำเร็จ
อ้าวรถมา
ลมมันไปทางนู้นเยอะเลย
สวยมาก สวยมากค่ะ สวยมาก สวยมาก
นี่เดี๋ยวเพิ่มจะหมุนให้ดูนะครับเราก็ต้องจุ่มเยอะๆนะให้มันเข้าทุกร่องนะแล้วก็
พ่อเอ็ม
ฮะ
พ่อ พ่อ เอาแต่ห้ามจับก้อนใหญ่ต้องจับก้อนใหญ่ ว้ายก้อนใหญ่
โอ้ยตีกันแล้วอย่าทะเลาะกันลูก
ต้องมีก้อนใหญ่ทำเร็จว้าวว้าวก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่อยู่นี่นะนะว้าวก้อนใหญ่
เอาเลยมานี่
เอาแต่ห้ามจับเราจะจับก้อนใหญ่ นี่ว้าว เฮ้ยก้อนใหญ่นี่ เฮ้ยนั่นก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่เราจับแล้ว
โฆษณาแชมพู
แล้วก้อนใหญ่ ว้ายก้อนใหญ่
เดี๋ยวเบนทำอะไรอะลูกทำไมนั่งอย่างนั้นอะ เร็วกันไปนู่นเลย
พ่อเอ็มหนูอยากได้ก้อนใหญ่
ไปมากัน
อ้าว อ้าว อย่าคานอีกครั้ง
อะไรครับ เอาแม่เราไปเอา โอ้พ่อเอ็มเอาเอาหนึ่งหมื่นคะแนนเต็มเลย
ต้นน้ำให้หนึ่งหมื่นคะแนนเต็มสำหรับการเป่าลูกโป่ง
ตอนนี้เกิดเรื่องขึ้นแล้วครับฟองเข้าตาพี่ออมเล็ตครับดูดิ ตาฝั่งนี้บวมเลยอะนิดหน่อยนะเจ็บไหมไม่เจ็บเล่นต่อได้ไม่ไม่เป็นไรหรอก
เจ็บก็ไปล้างตาสิ ไปล้างที่บ้านไป
อ้าวฟองเข้าตาครับ
ไปล้างที่บ้านค่ะ
นี่ต้นน้ำบวมไหมเดี๋ยวดูต้นน้ำดิ ต้นน้ำไม่เป็นไรครับผม
หนูโดนตรงนี้
ไหนสำออยใหญ่เลยดูดิ ตาเขาบวมนิดหนึ่งครับไหนเขาดูอีกทีดิ
เอาไปอยากดูอ่ะ
ตาบวมเนี่ยมันบวมนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก
ไปอยากดูอ่ะ
เนี่ยมันช้ำๆเนี่ย
เอาไปลูกขอดู
ไปว่ายน้ำมาหรือเปล่าไม่ใช่เกี่ยวกับฟองหรอก
เอาเด็กไปล้างตา
อ่าทุกคนก็เลยตอนนี้ก็เลยต้องเลิกแล้วนะครับ
เอานี่ไปเก็บ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับเชอร์เบตบ๊ายบาย